โดยเมื่อเวลา 22 นาฬิกาของเมื่อคืนนี้นะคะคุณภารดีเผือกโสภาปลัดอาวุโสอำเภอบางละมุงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอบางละมุงปลัดเมืองพัทยาเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยาตำรวจท่องเที่ยวเมืองพัทยาก็ประสานกำลังกันนะคะลงพื้นที่ไปตรวจสอบสถานประกอบการขนาดใหญ่ที่มีนักท่องเที่ยวเข้าใช้บริการจำนวนมาก ก็ไปลงตรวจพื้นที่เนี่ย4แห่งนะคะในบริเวณถนนคนเดิน Walking Street พัทยาใต้3แห่ง 3 แห่งเนี่ยก็จะมี Sky a for a Go Go ผับ 808 และ JP Republic ส่วนอีกที่หนึ่งนะคะก็คือร้านฟินที่บริเวณถนนพัทยาสาย 3 ค่ะ ซึ่งคุณภารดีนะคะปลัดอาวุโสเมืองอำเภอบางละมุงก็บอกว่าในครั้งที่นี้เนี่ยที่เข้าไปตรวจสถานประกอบการนะคะจำพวกสถานบันเทิงที่มีขนาดใหญ่เกิน 200 ตารางเมตรก็ทำเพื่อความปลอดภัยค่ะในเรื่องของการดูแลนักท่องเที่ยวไปดูในเรื่องระบบป้องกันอัคคีภัยถังดับเพลิงเนี่ยต้องมีครบประตูหนีไฟรวมไปถึงระบบป้ายไฟที่บอกถึงทางหนีไฟกล้องวงจรปิดต่างๆทางเข้าออกนะคะ โดยก็มีการไปตรวจค่ะแล้วก็พบความบกพร่องบ้างของทางร้านนะคะในเรื่องของถังดับเพลิงมีความเสียหายบ้างในบางจุดพอไปตรวจเจอก็ให้ทางร้านเนี่ยรีบแก้ไขค่ะ ส่วนในเรื่องของการก่อสร้างประกันตัวอาคารประกันอัคคีภัยก็มีการต่อใบอนุญาตกันทุกปีเป็นประจำอยู่แล้วนะคะจะมีก็เพียงแค่มีการตักเตือนเล็กน้อยล่ะค่ะให้ทางร้านนั้นรีบแก้ไขในจุดที่บกพร่องอะไรที่มันเสียหายก็ให้รีบแก้ไขแล้วก็ให้หมั่นตรวจสอบอุปกรณ์ให้ใช้งานได้อยู่เสมอนะคะ และทางนี้ก็ยังอยากจะฝากให้ทางร้านสถานประกอบการต่างๆในพื้นที่อำเภอบางละมุงมันตรวจสอบอุปกรณ์ถังดับเพลิงค่ะเพราะว่าบางถังเนี่ยนะคะติดตั้งเอาไว้นานๆเนี่ยมันอาจจะเสียหายได้อาจจะใช้การไม่ได้ก็อยากจะให้ตรวจสอบกันเป็นประจำรวมถึงช่วยดูแลนักท่องเที่ยวให้ดีนะคะตรวจตราประตูทางเข้าทางออกทางหนีไฟให้พร้อมใช้งานตลอดเวลาอีกด้วยค่ะ